สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับครูนะครับภานุพลโสมูลนะครับวันนี้นะครับก็อยู่ในวิชาสังคมศึกษาเนาะนะครับสาระที่3นะครับคือเรื่องของเศรษฐศาสตร์นั่นเองนะครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่4กันแล้วนะครับก็คือเรื่องของธนาคารนะครับสำหรับประเด็นที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทหน้าที่เบื้องต้นของธนาคารนั่นเองครับ มาตรฐานตัวชี้วัดในวันนี้นะครับก็จะตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ที่3.2 นะครับก็คือเข้าใจระบบและสถาบันทางเศรษฐกิจต่างๆนะครับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและความจำเป็นของการร่วมมือกันทางเศรษฐกิจในสังคมโลกครับตัวชี้วัดนะครับก็คือเรื่องของการอธิบายบทบาทหน้าที่เบื้องต้นของธนาคารครับ วันนี้เรียนแล้วได้รู้เรื่องอะไรบ้างนะครับก็จะต้องมาศึกษาจากจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับก็จะมีเรื่องที่1นะครับก็คืออธิบายความหมายและความสำคัญของธนาคารได้นะครับเรื่องที่2นะครับก็คือวิเคราะห์บทบาทหน้าที่เบื้องต้นของธนาคารได้นะครับและสุดท้ายนะครับก็คือเห็นความสำคัญและประโยชน์ของการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของธนาคารเพื่อการปฏิบัติได้อย่างถูกต้องครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะเริ่มต้นด้วยรูปแบบใหม่สักนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่คำถามละแต่จะเป็นเกมให้เล่นนะครับมาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่านะครับกับกิจกรรมเรื่องของการใบ้คำนะครับอ่ะเริ่มเลยนะครับมีภาพ2ภาพนะครับนักเรียนเห็นภาพทั้ง2ภาพไหมครับทั้ง2ภาพนี้น่าจะตรงกับคำศัพท์คำว่าอะไรครับ ภาพแรกมีคนตอบมาแล้วนะครับน่าจะเป็นการออมใช่ไหมครับการออมเพราะหยอดกระปุกเนาะออมสินใช่ไหม ภาพที่2นะครับ แน่นอนครับก็คือเงินนะครับฉะนั้นคำแรกก็คือคำว่า ออมเงินครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับถูกทุกคนเลยนะครับอีกสักภาพหนึ่งแล้วกันนะอีกสักภาพหนึ่งเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับการออมเงินนะดูภาพครับ ภาพแรกเป็นภาพของเด็กนะครับแลบลิ้นปิ้นตาเนาะเขาเรียกว่าเด็กทาเลนใช่ไหมครับ แต่ลบคำว่าเลนออกนะ คำที่2เอ๊ะเขาปลูกอะไรกันนะคำที่3เด็กคนนี้กำลังทำอะไรนะใช่ไหมครับมี3ภาพนะใบ้ได้ไหมครับตอบได้ไหมครับจากการใบ้นี้ทะนะครับนาแล้วก็ ทะนานะครับแล้วก็คานั่นเองครับฉะนั้นคำที่2ก็คือคำว่า ธนาคารนั่นเองครับ ครับวันนี้นะครับก็ชัดเจนนะครับจาก2คำใบ้เนาะเราก็จะเห็นว่าวันนี้เราจะศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของธนาคารนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดสำคัญมากๆเลยแล้วก็เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราอย่างมากนะครับก่อนอื่นเลยนะครับในเรื่องของบทบาทหน้าที่ธนาคารนะครับก็มีคำถามมาถามหน่อยนะครับว่าคำถามนะครับถามว่านะครับ จากภาพที่ปรากฏทั้งหมดนะครับมีธนาคารอะไรบ้างครับ ใช่ไหม บอกคนตอบมาแล้วนะครับอาคารสงเคราะห์ออมสินกรุงไทยSCB คืออะไรครับไทยพาณิชย์เนาะธกส.ธกส.นี่เป็นคำย่อเนาะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ใช่ไหมเยี่ยมมากครับทีนี้คำถามต่อมาครับถามว่า จากธนาคารทั้ง5ภาพเนี่ยนะครับนักเรียนเนี่ยเคยไปใช้บริการนะครับในธนาคารไหนบ้างแล้วก็ใช้บริการเรื่องอะไรครับ มีคนตอบมาแล้วนะครับไปธนาคารออมสินนะ ไปฝากตังค์ใช่ไหมครับอันนี้มีคนบอกว่าไปธนาคารอาคารสงเคราะห์นะไปกับคุณพ่อคุณแม่นะไปพูดคุยเรื่องสินเชื่อบ้านโอเคน่าสนใจมากครับ คนนี้น่าสนใจอีกเหมือนกันนะครับบอกว่าไปกับคุณตานะครับ คุณตาไปธกส.นะไปกู้ตังค์นะครับมาทำการเกษตร ชัดเจนนะครับฉะนั้นก็จะสังเกตว่าธนาคารแต่ละประเภทเนี่ยนอกจากรับฝากตังค์แล้วมันยังมีเรื่องของ วัตถุประสงค์เฉพาะนะที่เกิดขึ้นอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปศึกษากันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็มาต่อที่คำถามนี้นะครับถามว่านักเรียนครับ5ภาพเมื่อกี้เป็นธนาคารใช่ไหมครับคำถามก็คือธนาคารคืออะไรครับและก่อตั้งเพื่ออะไรครับ โอเคคำตอบหลากหลายมากแต่เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับจะสังเกตเห็นไหมครับว่าจากที่เราพูดคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยธนาคารนะครับมีแง่มุมความน่าสนใจนะครับที่มากมายมากนะครับ ทีนี้นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนเนี่ย10 นาทีนะครับเพื่อที่จะกลับไปสืบค้นแล้วก็รวบรวมข้อมูลมานะครับจากแหล่งการเรียนรู้ที่น่าเชื่อถือนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนเว็บไซต์น่าเชื่อถือนะครับแล้วก็สื่ออื่นๆที่นักเรียนเข้าถึงได้นะครับแล้วก็จดสาระสำคัญมานะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับธนาคารแล้วก็บทบาทหน้าที่ที่สำคัญของธนาคารนั่นเองนะครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้ว10 นาทีครับจับเวลาครับ เป็นยังไงบ้างครับ10 นาทีที่ได้มานะครับข้อมูลครบถ้วนไหมครับ อยากรู้ว่าข้อมูลครบถ้วนไหมต้องมาแลกเปลี่ยนกันในประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับเริ่มเลยนะครับนักเรียนครับสรุปแล้วธนาคารคืออะไรครับและก่อตั้งมาเพื่ออะไร มีคนตอบมาแล้วธนาคารคือสถาบันการเงินหนึ่งโอ้เยี่ยมมากครับชัดเจนตรงประเด็นมากๆเลยธนาคารคือสถานที่ที่เราไปฝากเงินถอนเงินใช่เลยครับ ธนาคารก่อตั้งมาเพื่ออะไรครับอ๋อก่อตั้งมาเพื่อ ให้สินเชื่อแล้วก็ดำเนินการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจในประเด็นต่างๆโอ้น่าสนใจมากครับที่พูดมาทั้งหมดนะครับก็เป็นคำตอบที่ตรงประเด็นมากๆเลยนะครับทีนี้ลองไปดูกันนะครับว่าจากที่เราพูดมาเนี่ยพอจะสรุปได้อย่างไรบ้างนะครับ ธนาคารเนี่ยนะครับก็คือสถาบันการเงินที่สำคัญนะครับลักษณะมีบทบาทเป็นตัวกลางในการช่วยอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายสินทรัพย์ทางการเงินนะครับทำให้การดำเนินการทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่น กล่าวก็คือนะครับสถาบันการเงินใช่ไหมครับ ก็คือตัวกลางนะครับที่เราไปฝากเงินถอนเงินนะครับยักย้ายเงินไปมาเพื่อไปดำเนินธุรกิจ เพื่อทำให้การดำเนินการวัฒนธรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นไปได้นะครับอย่างราบรื่นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือที่มาของธนาคารนั่นเองนะครับคำถามต่อมาครับเรารู้แล้วแหละว่าธนาคารคือตัวกลางทางด้านเศรษฐกิจใช่ไหมครับคำถามครับธนาคารแบ่งได้ทั้งหมดกี่ประเภทและมีอะไรบ้างครับ คนนี้ตอบมาชัดเจนบอกมี3ประเภท มีธนาคารกลางธนาคารพาณิชย์แล้วก็ธนาคารวัตถุประสงค์เฉพาะ ชัดเจนมากนักเรียนคนนี้ตอบธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารพาณิชย์แล้วก็ธนาคารวัตถุประสงค์เฉพาะค่ะธนาคารแห่งประเทศไทยนะธนาคารกลางนะอันนี้เหมือนกันไหมนะครับ ตอบมาคล้ายๆกันหมดเลยเราลองไปดูนะครับว่าสรุปแล้วธนาคารมีกี่ประเภทกันแน่นะครับ จากที่นักเรียนตอบมานะครับเราพอจะสรุปได้ว่าธนาคารเนี่ยนะครับมี3ประเภทคือธนาคารกลางไม่ต้องแปลกใจนะครับใครตอบธนาคารแห่งประเทศไทยก็ถูกเหมือนกันเพราะธนาคารกลางกับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยคือธนาคารเดียวกันนะครับธนาคารพาณิชย์แล้วก็ธนาคารที่มีวัตถุประสงค์เฉพาะด้านเยี่ยมมากครับตรงประเด็นมากเลยนะครับทีนี้เราไปลองไปดูหน่อยนะครับว่าแต่ละธนาคารเนี่ยนะครับมีหน้าที่ที่สำคัญอย่างไรนะครับเริ่มที่ธนาคารกลางก่อนละกัน ธนาคารกลางเนี่ยนะครับหรือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับหลักๆเลยบทบาทหน้าที่นะครับก็คือดูแลทุนสำรองระหว่างประเทศ ควบคุมปริมาณเงินและสินเชื่อนะครับจัดพิมพ์ธนบัตรนะครับรวมไปถึงควบคุมธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินอื่นๆนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าธนาคารกลางเนี่ยนะครับก็คือเหมือนเป็นกรรมการเนาะแล้วคนคอยควบคุม กระแสเงินในประเทศต่างๆนานานะครับผ่านนโยบายแล้วก็ผ่านเรื่องของเงินทุนสำรองต่างๆนานานะครับอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่า หน้าที่ของธนาคารนะครับธนาคารกลางนะไม่มีรับฝากเงินนะใช่ไหมเพราะอะไรครับเพราะเราก็ไม่สามารถจะรับฝากเงินได้โดยตรงกับตัวธนาคารกลางนะครับหรือธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสถาบันการเงินอื่นเช่นธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็ฝากเงินกับธนาคารกลางได้นะครับก็เขาก็จะมีเซฟมีการเก็บที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยที่สุดนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะนะครับทีนี้เราลองไปดูหน่อยนะครับว่าตัวของผลดีที่มีธนาคารกลางเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับข้อแรกเลยคือผลดีต่อประชาชนนะครับก็คือเรื่องของ ประชาชนเนี่ยก็จะมีเงินใช้จ่ายนะครับเพราะว่าเงินส่วนใหญ่ที่เราใช้จ่ายกันในระบบเนี่ยนะมันก็เป็นเงินที่ผ่านการดูแลควบคุมของธนาคารกลางแล้วก็สัมพันธ์กับเงินสำรองระหว่างประเทศที่ธนาคารกลางเก็บไว้ด้วยอันนี้ชัดเจนนะครับต่อมานะครับผลดีต่อประเทศก็คือว่าเกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจนะครับเป็นกรรมการกลางใช่ไหมครับให้เกิดการหมุนเวียนเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เศรษฐกิจมีการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับนี่คือข้อดีซึ่งแม้ว่าเราจะฝากเงินถอนเงินโดยตรงไม่ได้แต่ข้อดีก็ยังมีกับเราใช่ไหมครับ ประเภทต่อมานะครับคือธนาคารพาณิชย์นะครับธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับก็คือธนาคารที่เราเจอทั่วๆไปในชีวิต นะครับเช่นเราจะสังเกตได้ไงว่าไหนเป็นธนาคารพาณิชย์นะครับก็ดูได้ว่าถ้าธนาคารใดก็ตามนะครับรับฝากเงินถอนเงินอันนี้ชัดเจนนะครับกับพวกเรานะคือธนาคารพาณิชย์แน่นอนนะครับทีนี้การรับฝากเงินเนี่ยการไปฝากเงินก็จะมีอยู่3ประเภทเนาะก็จะเป็นฝากออมทรัพย์นะครับฝากประจำหรือว่าฝากกระแสรายวันอันนี้ก็แล้วแต่รูปแบบก็จะมีผลประโยชน์ตอบแทนที่แตกต่างกันนะครับนอกจากนี้นะครับยังเป็นแหล่งที่ให้เรากู้ยืมเงินด้วยถ้าเราต้องการทำธุรกิจที่ใช้เงินจำนวนมากแล้วเงินเก็บเราไม่พอเราก็อาจจะปรึกษาธนาคารเพื่อขอกู้ยืมเงินด้วยก็ได้นะครับนอกจากนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการโอนเงินภายในและระหว่างประเทศใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเหมือนตัวกลางในการดำเนินเศรษฐกิจการโอนย้ายเงินของเราต่างๆนานานะครับและสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของการบริการในรูปแบบต่างๆนะครับเช่นชำระค่าบริการ นะครับชำระค่าบริการใช่ไหมครับจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกนี้นะครับก็ใช้ธนาคารได้นะครับทีนี้นะครับ ผลดีของธนาคารพาณิชย์มีอะไรบ้างนักเรียนลองวิเคราะห์ดูสิครับอันนี้ใกล้ตัวแล้วล่ะกูเชื่อว่าน่าจะวิเคราะห์ร่วมกันได้นะครับ มีคนตอบมาแล้วสำหรับผลดีต่อประชาชนคือมีที่ให้กู้เงินโอ้โหนี้มาชัดเจนก็จะกู้เงินกันเลยนะอันนี้บอกโอ้ได้ดอกเบี้ยเงินฝากอันนี้เยี่ยมมากครับ ผลดีกับประเทศล่ะครับอ๋อเป็นเหมือนทำให้เศรษฐกิจมันเคลื่อนที่ได้อย่าง คล่องตัวใช่ไหมครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับ ฉะนั้นที่พูดมาทั้งหมดนะครับเราลองมาดูซิว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับผลดีต่อประชาชนก็คือประชาชนเนี่ยสามารถนำเงินฝากนะครับไปฝากได้แล้วก็สามารถกู้ยืมได้นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับทำให้เราเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้นั่นเอง ผลดีต่อประเทศนะครับก็คือเรื่องของการทำให้เกิดธุรกิจใหม่ๆนะครับเพราะว่าเมื่อธนาคารให้กู้เงินเนี่ยนะครับก็จะทำให้คนที่มีไอเดียอยากทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยสามารถกู้เงินมาลงทุนได้นะครับนอกจากนี้ก็ทำให้เกิดการจ้างงานแล้วก็การพัฒนาประเทศนั่นเองนะครับ เอาละครับทีนี้นะครับเราก็รู้เรื่องของธนาคารมา2ประเภทแล้วเนาะครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะครับแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่า กิจกรรมเหล่านี้นะครับมีลักษณะแล้วก็มีคำตอบเป็นยังไงนะครับเราไปดูที่กิจกรรมกันก่อนนะครับ กิจกรรมชื่อว่าวิเคราะห์สถานการณ์นะครับวิเคราะห์สถานการณ์นะครับสถานการณ์มีดังนี้ฮะนามิเนี่ยนะครับเธอได้ทำสัญญาฝากเงินกับธนาคารไว้12เดือน ทำสัญญาไว้ฝากเงินนะไว้12เดือนโดยธนาคารนะครับแจ้งนามิว่าจะไม่สามารถถอนเงินออกมาได้นะจนกว่าจะครบเวลาที่กำหนด มีอย่างนี้ก็มีด้วยนะทำสัญญาว่าจะฝากเงิน12เดือนแต่ว่าในระหว่างนั้นจะถอนเงินออกมาใช้ไม่ได้นะคำถามครับถามว่าการฝากเงินของนามิเนี่ยเป็นการฝากเงินประเภทใดครับลักษณะแบบไหน เมื่อกี้จำได้ไหมการฝากเงินมีกี่ประเภทนะมี3ใช่ไหมมีอะไรบ้างนะครับมีออมทรัพย์เนาะมีกระแสรายวันแล้วก็ฝากประจำนะลองดูซิ แบบของนามิสถานการณ์นี้คือการฝากแบบไหน ถูกต้องครับการฝากของนามิเนี่ยทำสัญญาไว้12เดือนต้องฝากทุกเดือนใช่ไหม12เดือนแสดงว่าเป็นการฝากแบบฝากประจำนั่นเองครับซึ่งแน่นอนนะครับการฝากประจำเนี่ยมีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือแม้ว่าข้อเสียก็คือเราถอนเงินระหว่างนั้นไม่ได้นะแต่ข้อดีมีแน่ๆก็คือว่าดอกเบี้ยจะสูงกว่าเงินฝากทุกประเภทที่มีฉะนั้นเนี่ยนะครับการฝากประจำเนี่ยนะครับดอกเบี้ยจะสูงที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับการฝากออมทรัพย์หรือการฝากประเภทอื่นนะครับ เห็นภาพชัดเจนนะครับทีนี้มาที่คำถามข้อนี้ครับถามว่า เงินฝากออมทรัพย์และเงินฝากประจำเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรครับ ใช่ไหม เอ๊ะทำไมต้องมีเงินฝาก2ประเภทมีแบบเดียวไม่ได้เหรอทั้ง2แบบนี้ต่างกันยังไงชัดเจนแน่นอนจากสถานการณ์เมื่อกี้ก็พอจะตอบได้นะครับประเด็นที่1เงินฝากออมทรัพย์ ฝากเมื่อไหร่ก็ได้ถอนเมื่อไหร่ก็ได้ตามแต่เราต้องการ แต่ฝากประจำเนี่ยก็คือมีกำหนดสัญญาชัดเจนฉะนั้นเนี่ยต้องทำให้ครบสัญญานะครับถอนก่อนไม่ได้แต่แน่นอนที่สุดว่าดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็ต้องสูงกว่าเงินฝากออมทรัพย์แน่นอนถูกต้องไหมครับดังนั้นชัดเจนมากๆเลยนะครับ ทีนี้มาถึงธนาคารประเภทสุดท้ายครับก็คือธนาคารที่มีวัตถุประสงค์เฉพาะด้านทำไมถึงต้องมีธนาคารประเภทนี้นะครับอธิบายง่ายๆก็คือว่า บางครั้งเนี่ยครับบางอาชีพหรือบางกลุ่มบุคคลเนี่ยต้องการธนาคารเฉพาะเพื่อวัตถุประสงค์บางด้านที่เป็นความต้องการของประชาชนนะครับและรัฐบาลก็จะเปิดธนาคารแบบนี้ออกมานะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยนะครับได้บรรลุวัตถุประสงค์เฉพาะด้านที่ตั้งใจไว้นะครับมีอะไรบ้างเนี่ยลองไปดูกันนะครับหลักๆเลยก็จะมีอยู่3ธนาคารนะครับที่ควรจะรู้นะครับธนาคารแรกคือออมสินออมสินเนี่ยชัดเจนชื่อบอกเลยนะครับก็คือส่งเสริมเรื่องการออมประชาชนฉะนั้นดอกเบี้ยก็จะสูงนะครับแล้วก็อย่างเด็กไปฝากเงินอย่างเงี้ยนะครับในวันเด็กก็จะมีของขวัญให้ด้วยใช่ไหมครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับธอส.นะครับย่อมาจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ชื่อก็บอกนะครับอาคารสงเคราะห์คือช่วยเหลือด้านอาคารหรือว่าที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับฉะนั้นธอส.เนี่ยนะครับก็จะเป็นการตั้งธนาคารขึ้นมาเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนไปซื้อหรือว่าสร้างที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองได้ในดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับ ต่อมานะครับก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับหรือธกส.อันนี้ชัดเจนมากนะครับเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเป็นอาชีพสำคัญของประเทศไทยใช่ไหมครับแล้วก็เกษตรกรเนี่ยเข้าถึงเงินทุนได้ยากมากนะครับเพราะว่าการกู้เงินกับธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็จะมีข้อแม้ค่อนข้างเยอะซึ่งเกษตรกรบางครั้งเนี่ยก็ไม่มี กำลังพอที่จะทำตามข้อแม้เหล่านั้นนะครับฉะนั้นธกส.ก็เลยเกิดขึ้นเพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงเงินทุนได้นั่นเองนะครับ เอาละครับทีนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าวัตถุประสงค์เฉพาะของธนาคารที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างลองวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียให้หน่อยครับ กิจกรรมนี้นะครับชื่อว่าวิเคราะห์ผลดีของธนาคารที่มีต่อประชาชนและประเทศนะครับโดยธนาคารที่เราจะวิเคราะห์ผลดีเนี่ยนะครับก็คือธนาคารที่เป็นวัตถุประสงค์เฉพาะด้าน ผลดีต่อประชาชนมีอะไรบ้างครับ โอเคช่วยให้คนถึง แหล่งเงินทุนได้อย่างครอบคลุมทุกอาชีพเยี่ยมมากครับชัดเจนที่อยู่อาศัยได้รับการตอบสนองซึ่งที่อยู่อาศัยเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญโอ้คนนี้ก็ตอบได้ดีนะครับ ส่งเสริมการออมเพราะการออมเป็นวินัยทางการเงินที่ควรจะมีกับทุกคนเยี่ยมมากครับ ที่ตอบมานี่ น่าประหลาดใจมากนักเรียนนี่เก่งสุดๆนะครับเอาลองดูสรุปกันหน่อยนะครับว่าที่นักเรียนตอบมาเนี่ยสรุปว่ายังไงนะครับสรุปง่ายๆก็คือว่าประชาชนเนี่ยนะครับผลดีต่อประชาชนนะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ทุกคนนะครับแล้วก็ในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้ครบทุกด้านนั่นเองนะครับผลดีต่อประเทศแหละครับแน่นอนที่สุดครับเมื่อเศรษฐกิจมันสามารถดำเนินการไปได้ใช่ไหมครับโดยเฉพาะเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยความเข้มแข็งก็จะเกิดกับประเทศในด้านต่างๆนั่นเองนะครับเพราะต้องไม่ลืมนะธนาคารอย่างธนาคารเพื่อการเกษตรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเกษตรกรก็เป็นเศรษฐกิจฐานรากใช่ไหมครับถ้าเกษตรกรเข้าถึงเงินทุนสามารถพัฒนาอาชีพตัวเองได้แล้วก็มีสภาพคล่องที่ดีเนี่ยนะครับก็จะทำให้เศรษฐกิจก้าวหน้าแน่นอน ทีนี้ลองสังเกตภาพนี้ให้ดูหน่อยครับลองดูสังเกตภาพนี้นิดนึงเนาะ ภาพนี้นะครับก็คือสมุดบัญชีเนาะนะครับสมุดบัญชีนะครับ ธนาคารอะไรครับ ธนาคารออมสินนะสังเกตไหมเป็นสมุดบัญชีแบบไหนลองดูซิเผื่อเรียกเอ๊ะเมื่อกี้เผื่อเรียกมีไหมเผื่อเรียกไม่มีนี่เราเรียนมามีแต่ออมทรัพย์ใช่ไหมประจำกระแสรายวันเนี่ยอันนี้เผื่อเรียกมันอยู่ไม่ต้องแปลกใจครับสำหรับออมสินนะครับบัญชี ออมทรัพย์เราจะเรียกว่าประเภทเผื่อเรียกครับเป็นประเภทเดียวกันโอเคนะครับชัดเจนเนาะคำถามครับสมุดบัญชีที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะครับมีความสำคัญยังไงครับ เยี่ยมยอดมากครับก็คือเป็นสมุดที่แจ้งนะครับแล้วก็บันทึกรายการการถอนเงินและการฝากเงินแล้วก็เงินคงเหลือใช่ไหมครับว่าเราได้มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับธนาคารในวันใดบ้างประเภทใดบ้างแล้วก็มีดอกเบี้ยเท่าไหร่อันนี้ชัดเจนนะฉะนั้นอันนี้จึงจำเป็นมากๆนะครับฉะนั้นเนี่ยสมุดบัญชีเนี่ยมันจำเป็นอย่างนี้เราก็ไปดูกันหน่อยนะครับประเด็นแรกเลยนะครับเวลาเราจะไปธนาคารเนี่ยสิ่งที่เราไปบ่อยที่สุดคือการฝากเงินใช่ไหมครับการฝากเงินเนี่ยนะครับก็คือการนำเงินที่เรามีไปที่ธนาคารเอาสมุดไปด้วยนะเสร็จแล้วนะครับเราก็เลือกเอาครับว่าการฝากเงินเราจะฝากแบบไหนจะเป็นฝากออมทรัพย์หรือเผื่อเรียกนะครับเป็นฝากประจำหรือเป็นฝากกระแสรายวันซึ่งก็แล้วแต่กติกามารยาทหรือว่าแล้วแต่ คุณสมบัติหรือว่าข้อตกลงที่ทำไว้กับธนาคารซึ่งแต่ละประเภทเงินฝากก็จะมีข้อตกลงที่แตกต่างกันไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนสามารถออกแบบแล้วก็เลือกสรรได้นะครับ ต่อมานะครับ ธนาคารเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาเงินเราไปทำอะไรบางอย่างนะแล้วก็จะให้ดอกเบี้ยกับเราตอบแทนตามเวลาที่กำหนดเนาะอันนี้ก็ชัดเจนว่าธนาคารให้ดอกเบี้ยเรานะครับอันนี้ข้อดีของการฝากเงินเนาะ นอกจากนี้ครับลองดูกิจกรรมนี้หน่อยนะครับเมื่อต้องไปถอนเงินธนาคาร ปกติเราไปฝากเงินอย่างเดียวแหละเราไม่ค่อยได้ไปถอนหรอก ใช่ไหมหรือบางทีอาจจะไปกับพ่อกับแม่ไปเห็นการถอนเงินเนาะนะครับเพราะปกติพ่อแม่เราไม่ค่อยยอมให้เราถอนเงินหรอกใช่ไหมทีนี้ถามเล่นๆครับถ้าวันนึงเราต้องถอนเงินเนี่ยถอนเงินเนี่ยทำยังไงบ้างฮะ เราดูภาพนะเราดูภาพ เห็นไหมก็เดินเข้าไปแล้วไปเจอใครนะแล้วคนนั้นก็ทำอะไรต่อแล้วสุดท้ายเป็นยังไง แน่นอนครับการจะไปถอนเงินนะครับขั้นตอนก็คือ1นะครับคุณก็ต้องเอาสมุดไปแล้วก็บัตรประชาชนด้วยนะเพราะว่าจะได้ยืนยันตัวตนว่าเรากับสมุดเนี่ย เป็นคนเดียวกันใช่ไหมครับเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ธนาคารนะครับเอาสมุดไปธนาคารก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับตรวจสอบความถูกต้องบัตรเป็นยังไงสมุดตรงกับบัตรไหมคนเดียวกันหรือเปล่าใครมาฝากเงินไอ้บัตรปลอมหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมไปถึงถามว่าถ้าไม่ใช่เจ้าของบัญชีเจ้าของสมุดไปฝากเงินได้ไหมได้ครับมันจะมีหนังสือมอบอำนาจให้นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเอาบัตรเราไปอยู่ดีเพราะสุดท้ายสิ่งที่ธนาคารเขาจะรู้ต้องรู้ให้ได้นะครับคือใครเป็นคนถอนเงิน โอเคนะเสร็จแล้วพอตรวจสอบปุ๊บเรียบร้อยตามระบบนะครับคุณก็ถอนเงินกลับไปได้ นะครับถอนเงินก็คือเงินที่เราฝากไว้นะครับก็เอากลับไปได้ไปใช้จ่ายได้นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการถอนเงินนะครับ ทีนี้ก็จะมาถึงจุดสำคัญนะครับว่าเมื่อกี้เราจำได้นะครับว่าเวลาเราฝากเงินเราจะได้ดอกเบี้ยเงินฝากใช่ไหมครับฉะนั้นเวลาเรากู้เงินธนาคารให้กู้ด้วยนะเราก็ต้องเสียดอกเบี้ยเงินกู้เหมือนกันใช่ไหมครับแล้วที่มาที่ไปการทำงานเป็นยังไงเราลองดูที่ภาพนี้ครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าธนาคารนะครับกับ บุคคลผู้ใช้บริการแล้วกันนะครับมีบุคคลทั่วไปเช่นเรานะครับหน่วยธุรกิจเช่นบริษัทต่างๆหรือองค์กรรัฐเขาก็จะเอาเงินไปนะครับแล้วก็ไปฝากเงินกับธนาคารธนาคารก็จะเอาเงินเราไปลงทุนไปลงทุนในหุ้นนะครับหรือว่าไปให้คนอื่นกู้ยืมเงินอะไรก็แล้วแต่แหละนะครับเสร็จแล้วธนาคารก็จะได้ประโยชน์เป็นผลกำไรกลับมาเขาก็จะแบ่งกำไรส่วนหนึ่งให้เราเป็นดอกเบี้ยเงินฝากนั่นเองนะครับธนาคารเนี่ยเอาเงินเราไปเขาก็ไม่ได้เอาเงินเราไปเก็บอย่างเดียวเนาะเขาเอาเงินเราไปหาผลกำไรเพิ่มเติมด้วยนะครับทีนี้ถามว่าถ้าเกิดเราจะกู้เงินล่ะใช่ครับธนาคารก็จะให้บุคคลหน่วยงานธุรกิจต่างๆกู้ยืมเงินทีนี้พอกู้ยืมเงินเสร็จปุ๊บพอครบกำหนดสัญญาที่จะต้องคืนเงินนะครับคนที่กู้ไปก็จะต้องคืนเงินให้กับธนาคารครับพร้อมกับดอกเบี้ยที่กำหนดนั่นเองนะครับฉะนั้นอันนี้ชัดเจนนะครับว่า ธนาคารเนี่ยเขาเอาเงินเราไปเขาก็จะเอาไปหาผลประโยชน์เพิ่มเติมเพื่อมาจ่ายเป็นดอกเบี้ยให้เรานั่นเองนะครับ ทีนี้คำถามข้อนี้ครับไม่ถามไม่ได้นะครับลองดูสิครับว่าหากไม่มีธนาคารเนี่ยนะครับจะก่อให้เกิดผลต่อประชาชนหรือประเทศหรือไม่เพราะอะไรครับ เราลองจินตนาการสิครับว่าถ้าเกิดโลกนี้ไม่มีธนาคารนะครับหรือประเทศไทยไม่มีธนาคารจะเกิดผลยังไงบ้างมีคนตอบมาแล้วครับข้อที่1เศรษฐกิจฝืดเคืองแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีแหล่งเงินทุนเยี่ยมมากครับอันนี้ตรงประเด็นมากๆเลยข้อ2บอกว่า ชีวิตเราจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าเราจะเก็บทรัพย์สินไว้กับตัวมากเกินไปแล้วก็เป็นแหล่งล่อโจรมาจับเรามาปล้นเราใช่เลยครับถ้าเงินเรามีเยอะเราไม่ได้เก็บที่ธนาคารเราเก็บไว้ที่บ้านอะไรเงี้ยครับใช่ไหมครับก็จะมีคนไปบ้านเราบ่อยๆแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจเนาะไปปล้นไปขโมยของบ้านเรา ทรัพย์สินเราก็จะหายเยอะใช่ไหมครับอันนี้ชัดเจนมากครับ อันนี้มีคนบอกว่าบางทีเนี่ยก็จะเกิดผลทางเศรษฐกิจเนาะเพราะว่าไม่สามารถกู้เงินมาสร้างสรรค์สินค้าและบริการได้ใช่เลยครับอันนั้นที่พูดมาทั้งหมดก็จะเป็นผลว่าถ้าเกิดธนาคารเนี่ยไม่มีในประเทศนี้นะครับจะเกิดอะไรบ้าง ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโทษถูกต้องไหมครับฉะนั้นเนี่ยก็เห็นว่าธนาคารเนี่ยมีดีกว่าไม่มีนะครับแล้วมีเนี่ยก็จะเกิดความสะดวกสบายกับเรามากกว่าในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับ เอาละครับถึงจุดนี้แล้วนะครับก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับว่าตั้งแต่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าธนาคารเนี่ยนะครับก็จะมีหลายประเภทนะครับแล้วก็ทั้งเรื่องของธนาคารกลางธนาคารพาณิชย์ธนาคารวัตถุประสงค์เฉพาะซึ่งไม่ว่าจะเป็นธนาคารใดก็แล้วแต่นะครับหลักๆเลยก็คือจะเป็นเรื่องของอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินถอนเงินของเรานะครับยกเว้นธนาคารกลางเนี่ยนะครับเราก็จะไปกู้ยืมเงินกับเขาไม่ได้เนาะนะครับนอกจากนี้นะครับการมีธนาคารเนี่ยทำให้เศรษฐกิจเรามันสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจไปได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับเพราะธนาคารเนี่ยคอยให้ความสะดวกด้านการเงินนั่นเอง จากไอเดียตรงนี้น่าสนใจมากใช่ไหมครับเรามาหยิบยกไอเดียตรงนี้แล้วมาปลดปล่อยกันผ่านกิจกรรมชวนทำกันดีกว่านะครับกิจกรรมชวนทำวันนี้นะครับก็จะเสนอกิจกรรม ที่ให้นักเรียนเนี่ยนะครับได้เลือกศึกษาและยกตัวอย่างธนาคารที่ตัวเองสนใจมา1ธนาคารครับ เป็นเลือกมา1ธนาคารนะครับเสร็จแล้วก็วิเคราะห์บทบาทหน้าที่ของธนาคารนี้ครับว่ามีผลดีที่เกิดต่อประชาชนยังไงต่อประเทศยังไงนะครับเหมือนที่เราเคยได้ร่วมกันทำมาแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับก็เสนอแนวทางการปฏิบัติตนที่ถูกต้องหากต้องไปใช้บริการกับธนาคารดังกล่าว ต้องมีเรื่องของอะไรบ้างนะครับต้องทำยังไงถึงจะใช้ประโยชน์ได้สูงสุดกับบริการที่ธนาคารมีให้นะครับทีนี้พอทำได้แล้วนะครับก็ผลิตออกมาเป็นชิ้นงานครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนภาพความคิดโปสเตอร์วิดีโอคลิปนะครับจากนั้นนะครับก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันนะครับ นอกจากนี้นะครับยังอาจจะได้รับข้อชี้แนะนะครับหรือว่าข้อเสนอแนะจากผู้ที่มีความรู้เพิ่มเติมให้เราได้พัฒนาตนเองด้วยก็ได้นะครับ เอาละครับถึงจุดนี้แล้วนะครับเรียนมาจนถึงตอนนี้แล้วเวลานี้แล้วนะครับนักเรียนช่วยครูสรุปหน่อยครับว่าความรู้วันนี้มีเรื่องอะไรบ้างได้รับอะไรบ้างครับ มีคนตอบมาแล้ว1คนนะครับบอกว่าธนาคารมีไว้เพื่อช่วยดำเนินการทางเศรษฐกิจด้านการเงินให้เกิดความสะดวกเยี่ยมมากครับ เงินฝากแต่ละประเภทเนี่ยได้ดอกเบี้ยไม่เท่ากันโอ้โหสุดยอดมากครับอันนี้แสดงว่าเล็งๆอยู่นะว่าจะฝากเงินแบบไหน เป็นแหล่งให้กู้เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างเช่นการเกษตรและบ้านหรืออาคารโอ้ใช่เลยครับ เห็นไหมครับว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเราก็จะตอบไปในประเด็นเดียวกันเนาะว่าธนาคารเนี่ยมีไว้เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการเงินเนาะมีหลายประเภทนะครับบริการหลากหลายแล้วก็เป็นแหล่งที่เกี่ยวกับการเงินนะครับในการฝากเงินแล้วก็ให้ถอนเงินด้วยนะครับฉะนั้นที่พูดมาทั้งหมดเราพอจะสรุปอย่างนี้ครับเราพอจะสรุปได้ว่าธนาคารเนี่ยนะครับเป็นสถาบันการเงินที่สำคัญและมีบทบาทอย่างมากในระบบเศรษฐกิจนะครับโดยเป็นตัวกลางช่วยอำนวยการความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนย้ายทรัพย์สินทางการเงินนะครับทำให้การดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้นะครับ เราก็จะเห็นแล้วนะครับทีนี้อยากจะต่อยอดความรู้นิดนึงนะครับก็คือว่าเมื่อเรารู้เรื่องธนาคารแล้วเราทำชิ้นงานไปแล้วใช่ไหมครับแต่อย่างไรก็ตามเราเป็นสมาชิกของสังคมนะครับเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันให้สังคมเนี่ยเจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับนักเรียนครับกิจกรรมนี้นะครับชื่อว่ากิจกรรมธนาคารกับสิ่งแวดล้อมนะครับอยากให้นักเรียนช่วยคิดหน่อยครับว่าเอ๊ะมีโครงการอะไรหรือว่าอยากจะทำอะไรนะที่เป็นกิจกรรมนะครับเพื่อที่จะทำให้ สิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับดียิ่งขึ้นโดยใช้รูปแบบของธนาคารเข้าไปเกี่ยวข้องเช่นโครงการธนาคารขยะใช่ไหมที่เคยได้ยินกันนะครับมีอย่างอื่นอีกไหมที่จะทำให้หลักการของธนาคารเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้เรื่องของการพัฒนาสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมนะครับนอกจากโครงงานธนาคารขยะมีอีกไหมครับลองคิดช่วยกันหน่อยนะครับจากนั้นนะครับพอคิดได้แล้วร่วมกันวางแผนในการดำเนินการนะครับแล้วก็ร่วมกันพูดถึงวิธีการดำเนินการต่างๆนานานะครับเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ เสร็จแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับก็เป็นชิ้นงานออกมาเป็นโครงงานออกมานะครับแล้วก็เผยแพร่ในโอกาสต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อโรงเรียนต่อชุมชนนะครับหรือว่าในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าอยากให้ทำเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะได้ช่วยกันนะครับพัฒนาสังคมให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ถึงจุดนี้แล้วนะครับนักเรียนก็ได้รับความรู้มากมายนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับเวลาไปเจอข้อสอบก็อาจจะกังวลใจเอ๊ะเราจะตอบข้อสอบได้ไหมเอางี้ดีกว่านะครับครูมีข้อสอบนะครับมาให้ลองช่วยกันทำดูแล้วลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าเราจะเข้าใจเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารได้มากน้อยเพียงใดนะครับลองไปดูข้อสอบกันข้อแรกครับ ข้อแรกนะครับถามว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมีบทบาทหน้าที่อย่างไรครับ ตอบได้ไหม ชัดเจนนะครับเราจำได้เลยว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยทำทุกอย่างยกเว้น เรื่องของการให้บริการโดยตรงกับพวกเราซึ่งเป็นประชาชนใช่ไหมครับฉะนั้นคำตอบข้อนี้ตอบได้เลยครับว่าข้อที่เป็นบทบาทหน้าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยคือข้อ2นั่นเองนะครับคือการจัดพิมพ์ธนบัตรนั่นเองนะครับเพื่อหมุนเวียนในประเทศ ใช่ไหมครับส่วนข้อคำตอบอื่นๆเนี่ยก็จะเป็น หน้าที่บทบาทหน้าที่ของธนาคารพาณิชย์ทั่วไปถูกต้องใช่ไหมฮะอันนี้ชัดเจนเนาะนะครับ ข้อที่2ครับถามว่าการบริการในข้อใดไม่มีในธนาคารพาณิชย์ครับ ข้อใดไม่มีในธนาคารพาณิชย์ครับ กู้เงินยืมเงินนะครับรับฝากเงินสดถอนเงินสดชำระค่าสาธารณูปโภคหรือพิมพ์ธนบัตรครับข้อไหนไม่มีธนาคารพาณิชย์ครับ แน่นอนที่สุดนะครับก็คือข้อ4นั่นเองนะครับเพราะว่าการพิมพ์ธนบัตรเนี่ยต้องพิมพ์ในธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธนาคารกลางเท่านั้นใช่ไหมครับธนาคารทั่วไปพิมพ์ไม่ได้นะครับอันนี้ชัดเจน ข้อต่อไปครับถามว่า ธนาคารในข้อใดสามารถให้บริการประชาชนได้ครอบคลุมและทั่วถึงที่สุดครับ โจทย์ข้อนี้น่าสนใจนะครับถ้าครอบคลุมและทั่วถึงที่สุดแสดงว่า1ต้องมีมาก2ต้องมีทุกจังหวัดทุกอำเภอธนาคารข้อไหนครับ คำตอบครับ แน่นอนครับคำตอบข้อนี้นะครับก็คือ ธนาคารพาณิชย์ทั่วไปนั่นเองนะครับเพราะว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีหลายบริษัทใช่ไหมครับมีหลายธนาคารนะครับแล้วก็แต่ละ ธนาคารเนี่ยก็จะมีหลายสาขานะครับทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นคำตอบคือข้อ4ครับธนาคารพาณิชย์เนาะนะครับอันนี้สะดวกรวดเร็วมากหรืออย่างธกส.เนี่ยมีทุกจังหวัดนะ แต่อาจจะไม่มีทุกอำเภอใช่ไหมครับฉะนั้นอันนี้ก็ชัดเจนเนาะเพราะครอบคลุมสุดคือธนาคารพาณิชย์นั่นแหละนะครับ ข้อสุดท้ายครับถามว่าเมื่อพ่อแม่นักเรียนต้องการกู้ยืมเงินไปซื้อที่ดินเพื่อปลูกบ้านหลังใหม่ นักเรียนจะแนะนำพ่อแม่ยังไงครับว่าให้ไปกู้เงินหรือว่าไปใช้บริการธนาคารไหนข้อใดดีครับ ธนาคารกลางธนาคารออมสินธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารอาคารสงเคราะห์ข้อไหนดีครับ แน่นอนที่สุดตัดธนาคารกลางทิ้งได้เลยนะครับเพราะเขาไม่ให้เรากู้เงินแน่ๆนะครับออมสินเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการฝากเงินใช่ไหมครับเพราะนั้นถ้าเราจะกู้ซื้อบ้านหรือว่ากู้เอาเงินไปปลูกบ้านเนี่ยน่าจะเป็นข้อเดียวที่น่าสนใจก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับคำตอบคือข้อ 4 นั่นเองเพราะว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยนะครับเป็นธนาคารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษเพื่อตั้งขึ้นมาในการที่จะช่วยเหลือเราเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้นะครับเรื่องธนาคารนะครับก็จะเห็นภาพลักษณ์แล้วนะว่าแบบมีทั้ง3ประเภทนะแล้วก็แต่ละประเภทเนี่ยมีบทบาทยังไงนะครับแล้วก็ การที่เราจะไปใช้งานธนาคารเนี่ยนะครับก็ใช้ถูกประเภทด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องของธนาคารนะครับก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ